ตอนนี้นะครับเรามากับจาเปิ้ลนะฮะ แห่งขุนเขาถ้ำงูซวงนะครับ ตอนนี้จารย์เปิ้ลพามาเปิดป่า จารย์เปิ้ลเป็นไงครับ เส้นทางวันนี้ ขอ commentator นิดนึงครับ อย่าเพิ่ง
ไม่ได้ครับ
เราต้องไปหน้าอย่างเดียว
ใช่
ถอดหมวกโชว์ความหล่อให้ FC เราได้เห็นหน่อยครับ
<laughs>
เรากำลังจะกลายเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
ยูทูบเบอร์เลยนะฮะ
อือฮึ
ตายตายตาย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาแบบทางนะเราลงมาจากยอดเขานะครับ หลังแปที่เราเห็นข้างล่างนั้นก็ยังเป็นเขาอยู่นะครับ
ยังไม่ถึง ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนด้วยนะฮะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ลงมาก่อน
แต่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าไปก่อนว่างั้น ได้ใจนนท์อุดรมากครับผม